เอาใจสำหรับคนรักสุขภาพกันหน่อยโดยเฉพาะสายปั่นนะฮะไม่ใช่ปั่นจักรยานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปั่นที่ว่านี้เป็นน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะเขามีน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยที่เราสามารถเนี่ยเลือกผลไม้นะหลากหลายชนิดได้คุณจะใส่กี่อย่างแอปเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ ใส่ทุกอย่างได้ไหม
ใส่ทุกอย่างได้หมดเลยนะฮะเอาล้นแก้วไปเลยฮะแต่คิดราคาเดียว
ทุกอย่าง จ้ะ
บางครั้งเราไปซื้อที่อื่นเนี่ยหูใส่ชิ้นสองชิ้น
จ้ะ
กินแล้วมันไม่จุใจไม่สะใจต้องไปร้านนี้ครับร้านตักไม่อั้นผลไม้สดปั่นฮะซอยสี่วัดอุโมงค์ตรงข้ามโรงแรมสินธนารีสอร์ทครับหลังมชเอาแบบนี้แล้วกันง่ายๆดีนะฮะ
ค่ะ
เป็นร้านน้ำปั่นนะฮะที่กำลังมาแรงสุดๆครับเพราะเขาให้ลูกค้าเนี่ยตักได้เต็มที่นะฮะมีผลไม้ให้เลือกกว่าสิบเจ็ดชนิดนะฮะยกเว้นทุเรียนนะที่ยังไม่มีนะฮะเพราะว่า
อืม อาจจะยังไม่ใช่หน้า
เพราะว่าถ้าใส่ไปลูกหนึ่งนี้ล้นแก้วนะฮะมันจะไม่ครบสิบเจ็ดอย่างนะฮะก็เลยต้องแบบผลไม้แบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ถูก และไม่น่าเข้ากันได้ด้วยพี่แบงค์
นี่แตงโมก็มีสับปะรดก็มีฝรั่งองุ่นแอปเปิ้ลโอ้องุ่นแดงนี่น้องปัดชอบไหม้นี่
อันนี้อะไรอะสาลี่เหรอ อุ ยน่าทานน่าทานพี่แบงค์
อันนี้อะไรแคนตาลูปก็มีโอ้โหมีเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะหยิบไปเลยฮะใส่แก้วคุณผู้ชมสังเกตนะฮะสาวท่านนี้นะฮะที่อยู่ในภาพนะฮะน้องสาวผมแดงเนี่ยนะฮะใส่แก้วไปแล้วนะฮะดูซิดูซิ
แคนตาลูปค่ะ จ้า อุ้ย
เยอะไหมเยอะไหม
หยิบใหญ่เลยอะ
เยอะไหมก็เขาบอก
คีบใหญ่เลยอะคีบ
เขาบอกให้ใส่เต็มที่ไงเอาล้นแก้วไปเลยฮะตักเต็มที่ราคาขายอยู่ที่
จ้า
ละสามสิบห้าบาทนะฮะจนถึงสี่สิบบาทนะครับซึ่งคุณตาลปัญเจริญครับเป็นเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือขายชาไข่มุกมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะบวกกับช่วงนี้สามีตัวเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะฮะยอดที่ สามีเป็นเซลล์ขายขายรถใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
ยอดก็ไม่ค่อยมีตัวเองก็ขายชามุกไม่ค่อยดีก็เลยนะเอ๊ะ ปรับเปลี่ยนวิธีนะให้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดได้บวกกับตัวเองเนี่ยชอบกินน้ำผลไม้ปั่น
โอ้ยละมุน
และเอาที่ตัวเองไปสัมผัสมาอย่างที่บอกไปไปร้านอ่า
นี่ เอาเต็มแก้วแล้วเหรอ
อันนี้แก้วเมื่อกี้ของสาวผมแดงเมื่อกี้นะฮะ
อุ้ย ตักให้ล้นล้นเลยเทเทเลย
นี่ นี่ฝามันเท่านี้ถ้าฝามันสูงสักเมตรหนึ่งนะฮะใส่ไปเลยฮะเยอะๆนะฮะ
พี่แบงค์มันสูงไปไหมไม่ได
เนี่ยก็อ้ยากเอาใจลูกค้าเพราะตัวเองเคยบอกเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยตัวเองเคยไปซื้อแล้วเนี่ยมันได้น้อยไปสั่งมาปุ๊บน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยได้สับปะรดมาซีกหนึ่งอะซีกเล็กด้วยนะฮะ
ค่ะ มันไม่จุใจอะเนาะ
แอปเปิลซีกหนึ่งชิ้นเล็กๆมะม่วงฝรั่งอะไรเนี่ยก็เลยว่า
อ่า ค่ะ
เราต้องเปิดน้ำผลไม้ปั่นแล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยตักเองจะได้ใส่เยอะๆให้มันเต็มแก้วเลือกเลยอยากใส่กี่ชนิดเหมือนสาวผมแดงท่านนี้
อืม
<laughs> ใส่ไปเลยเต็มที่นะฮะแล้วบอกว่าหลังจากที่ขายน้ำผักไอ้น้ำผลไม้ปั่นแบบนี้นะกระแสตอบรับดีมากฮะวันวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนมาอุดหนุนเนี่ยห้าสิบถึงหกสิบแก้วก็โอ้โหก็เยอะนะฮะแก้วก็สามสิบห้าบาทนี่ไงเป็นไง
ค่ะ อู้เยอะนะ ค่ะ
มีวิธีการเรียงด้วยไหมเออนี่นะนะอ่ะใครสนใจฮะไปได้ครับร้านตักไม่อั้นผลไม้สดปั่นซอยสี่วัดอุโมงค์ครับหลังมชครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็บ่ายโมงฮะถึงห้าทุ่มนะฮะหรือว่าโทรไปก่อนก็ได้ศูนย์
อ่า
เก้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เจ็ด ซื้อน้ำผลไม้สักแก้วหนึ่งฮะ
เออ ค่ะ
แล้วก็ไปดูดนู่นฮะทางขึ้นดอยสุเทพฟินฟินชิลชิลสบายสบาย
แต่ช่วงนี้สิพี่แบงค์เราจะออกไปไหนไปกินข้างนอกก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องอยู่ที่บ้านโอ้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด
ฮะ อย่างนี้ก็ซื้อซื้อมากินที่บ้านแล้วกันฮะนี่
สิบเก้า แต่ช่วงนี้ถ้ารับประทานผักผลไม้เนี่ยแน่นอนว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ด้วยแต่อย่าลืมค่ะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะสุข
ครับ นี่ฮะ ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ